เราข้ามไปดูเรื่องราวของความเคลื่อนไหวตลาดนักฟุตบอลกันบ้างนะครับมีข่าวออกมานะครับว่ายูเวนตุสนั้นปฏิเสธเงินจำนวน 95 ล้านยูโรของเชลซีที่จะคว้าตัวพอล ป็อกบานะครับ โดยที่สื่อดังของฝรั่งเศสรายงานนะครับว่าสโมสรเชลซีต้องผิดหวังอย่างรุนแรงในช่วงเปิดตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากถูกแชมป์กัลโชเซเรียอาอย่างยูเวนตุสปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตกว่า 95 ล้านยูโรหรือประมาณ 3.7 พันล้านบาทในการยื่นซื้อตัวพอล ป็อกบา กองกลางชาวฝรั่งเศสนะครับรายงานข่าวจากสำนักเลอกิฟต์นะครับสื่อชั้นนำของฝรั่งเศสระบุว่าบอร์ดบริหารของทีมเชลซีเคยยื่นข้อเสนอมูลค่าประมาณ 90-95 ล้านยูโรให้กับยูเวนตุสนะครับเพื่อพิจารณาเป็นค่าฉีกสัญญาของพอล ป็อกบา กองกลางชาวเทคนิคของทีมนะครับแต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวเป็นอันต้องล่มลงไปอย่างไม่เป็นท่านะครับเมื่อบอร์ดของทีมดังแห่งเมืองตูรินและตัวแทนของดาวเตะชาวฝรั่งเศสมองว่าเวลาที่เชลซีกำหนดให้ตัดสินใจมีความกระชั้นชิดจนเกินไปนะครับจนไม่สามารถหารือถึงข้อสรุปออกมาได้ทันอย่างไรก็ตามนะครับเอเย่นต์ส่วนตัวของกองกลางรายนี้ออกมาบอกนะครับว่าพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาไปร่วมทัพทีมดังในยุโรปอย่างแน่นอนนะครับหากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจโดยตัวเต็งนั้นมีทีมใหญ่ๆอย่างบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมชั้นนำของยุโรปทั้งนั้นเลยนะครับ